น้ำปรุงและออดิโคโรน แบรนด์ภุมราภิรมย์จากต้นตำรับเจ้าจอมมารดาแพรรักแรกในรัชกาลที่ห้าให้ทุกคนได้ดื่มด่ำย้อนอดีตไปพร้อมๆกันกับความหอมที่ละมุนละไมยิ่งนักนะคะ
สั่งซื้อทาง line official ได้เลยนะคะ
เอาล่ะ ต่อมานะคะ อาจารย์จะทำนายดวงชะตาของเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดในชาวราศีตุลนะคะ ดูดวงรายสัปดาห์ตั้งแต่วันที่ แปด จนถึงวันที่ สิบสี่ มกราคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในชาวราศีตุลเป็นอย่างไรกันบ้าง ในชาวราศีตุลนะ ใครที่ขอพรไว้ปีใหม่ ใครที่ขอพรไว้นะคะมีความหวัง มีความศรัทธาในพลังแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณจะได้รับพรนั้น เพราะฉะนั้นใครที่มีการบนบานศาลกล่าว ใครที่มีการขอพร อ่ะ อย่างใครฝากดวงทำพิธีจุดเทียน ขอพรไว้ให้เรื่องนั้นสำเร็จ ขอให้กู้บ้านได้ ขอให้ อ่า กู้รถได้ ขอให้ได้ที่อันนี้ ขอให้ประสบความสำเร็จเรื่องนี้ ขอให้ได้งานตรงนี้ คุณจะได้สิ่งนั้น นะ คำร้องขอวิงวอนไปถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเห็นในคุณงามความดีของในชาวราศีตุลและก็ประทานความสำเร็จให้ เพราะฉะนั้นเป็นสัปดาห์แห่งความสำเร็จนั่นเองนะคะสำหรับในชาวราศีตุลเพราะว่าคุณเป็นลูกรักเทวดานั่นเองนะคะ เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งในสายที่บูชาเทพสายฮินดูนะคะ อาจารย์ให้ อ่า ส่งน้ำศิวลึง ส่งน้ำศิวลึงเพื่อขอพรให้ได้เร็วๆเออหรือว่าถ้าคิดว่าขั้นตอนมันยุ่งยากนะอาจารย์บอกเลยว่า บอกเคล็ดลับอย่างหนึ่ง ให้คุณถวายดอกกุหลาบนะสักสิบสองดอกสีแดงนะแล้วก็น้ำผึ้ง อ่าเราไม่รู้ละเดือนห้าจริงหรือเปล่าแต่เราซื้อมาก็เดือนห้าแน่นอนละเพราะเป็นเคล็ดลับนะคะน้ำผึ้งเดือนเดือนห้าเนี่ยมันศักดิ์สิทธิ์มากๆหนูตั้งถวายไปแล้วขอพรไปนะสมหวังแน่นอนนะถ้าหนูคิดว่าที่ผ่านมาหนูพยายามทำสิ่งที่ดีแล้วหรือเทสบุญรู้จักคำว่าเทสบุญไหม ถ้าในสายของ มูเตลูในสายของคนที่อ่าอยู่ในคนเล่นของนะคนที่อยู่ในเส้นทางพิธีกรรมหรือมูเตลูกันตลอดก็จะจะเรียกว่า ทดสอบดูบางทีก็ลองเบิกบุญกับเทวดาบางคนได้ไหมบางคนไม่ได้ก็ขึ้นอยู่กับรากบุญเดิมด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นในชาวราศีตุลก็เป็นสัปดาห์ที่หอมหวานสมหวังนะคะในสิ่งที่ตั้งใจไว้นะคะ เอาล่ะ สุดท้ายแล้วเนาะ อาจารย์ขออาราธนาบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะครูบาอาจารย์ที่อยู่ในถ้ำนะขอทุกๆพระองค์นะวันทิตวาครูอาจาริยังครูปาทังอาคัจฉาหิสัพพกรรมปสิทธิเมสัพพันตรายยังวินาสันติสัพพสิทธิภวันตุเมขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาห้อมล้อมมาชุมนุมช่วยรักษาทุกๆท่านนะคะกัลยาณมิตรทุกๆท่านให้มีแต่ความสุขนะแล้วก็คิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาจะทำการสิ่งใดก็ขอให้ราบรื่นนะคะประกอบด้วยสิ่งที่ดีที่ชอบปราศจากโรคภัยไข้เจ็บไปไหนให้มีแต่คนรักคนเมตตา ให้ร่ำรวยให้รุ่งเรืองแล้วก็ให้ร่มเย็นสุขภาพแข็งแรงนะคะสาธุสาธุสาธุขอยานบารมีพระแม่ โปรดเสด็จลงมาประทานพรให้กับทุกท่านนะคะณบัดนี้ด้วยเทอญสาธุสาธุ